ฉากนี้ชมบทบาทจาก น้องแบงค์และก็นางเอก น้องปอยกันต่อนะครับพี่น้อง
อ๋อพัชรีก็นั่ง พัชรีก็นั่งเหมือนกัน พี่สาว นั่งรถเก๋งอยู่
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้องใครจะติดตามไปชมครับคืนนี้ วัดนายเกาะนะครับ สามโคกปทุมธานี
นั่นอยู่เชียงใหม่แล้วนะ สวยจริงน้อง ยิ่งจ้องยิ่งงามบาดใจ แน่เจ้าสวยติดใคร บอกหน่อยได้ไหม ลูกใครเล่าหนอ สวยจริงแท้ เหมือนแม่หรือว่าติดพ่ออยากควงแขนเดินคลอรังเกียจไม่น้องขอเดินด้วยคน
พี่ศรรามตอกย้ำมาทำต่อแย่ น้องก็สวยติดแม่ ยังอีกไม่พอ เหมือนพ่ออีกคน แกล้งหลอกถามสอนรามแกล้งทำเป็นสน บ้านของน้องยังจน ยังไม่มีคนมาคอย take care
หากใครเขา บอกเจ้ารักจริงด้วยใจ
เขาคนนั้นเป็นใคร ยิ่งตอบไม่ได้ทุกใจ จริงแท้
เขาคนนั้นยิ่งหมื่นพันเขาไม่ขายแค่
หากว่าเขา รักแน่
คุณบีพีดูเกเตอร์นะครับ
รัก จริงแท้ ให้แม่ มาขอ
หากสมหวัง
ขอบคุณบี พี Together นะคะ
สักครั้งก็คงสุขใจ
โอ้โห
แม่ไป จะนานแค่ไหน น้องก็จะรอ
เพียงสองปีเท่านี้ ไม่นานดอกน้อง
ที่น้องต้องรอ
ไม่นานดอกน้องจงรอสอน ราม
พี่เปิ้ลนะคะ
ขอบคุณครับ ดีๆได้นะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณด้อมคู่ด้วยนะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ
จันจิรา
เพคะ
ดาวสุริยะราชัน ตั้งใจจะพาจันจิราไปเข้าเฝ้าเสด็จพ่อศรีวิเชียรเพื่อทูลขอพิธีอภิเษกสมรสให้กับเราทั้งสองคนนะ
ขอบพระทัยมากเลยเพคะพระองค์ท่าน
เจ้าไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหม
ไม่แล้วเพคะ
หากใครเขา บอกเจ้ารักจริงด้วยใจ
เขา คนนั้นเป็นใคร ยิ่งตอบไม่ได้ทุกใจ จริงแท้
เขา คนนั้นยังหมื่นพันเขาไม่เคยแค
หากว่าเขา
่
รักแน่ รักหญิงจริงแท้ ให้แม่มาขอ
หากสมหวัง สักครั้งก็คงสุขใจ
แม้ กี่เดือนเลื่อนไป จะนานแค่ไหน น้องก็จะรอ
เพียงสองปีเท่านี้ไม่นานดอกน้อง
อย่าปล่อยให้น้องต้องรอ
ขอบคุณครับ ไม่นานดอกน้องจงรอสอน ราม รอได้ใช่ไหม
รอได้จ้ะ
มีแดนเซอร์หรือเปล่า เฮ้ย
โอ้โหแดนเซอร์เธอสวย
คุ้มคุ้ม เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
อันนั้นไฟช็อตหรือเปล่า
เธอแจ่มจริงๆแม่สาวผิวขาวตาคมสมใจ สวดทรงเจาะจงถึงใจยิ่งเห็นยิ่งให้คลั่งไคล้คนดี พูดตรงๆเห็นอาจนองเยื้องกายพี่เห็นแล้วใจจะวายพี่นี่ต้องทำไงดี ลมหนาวพี่เหงาทุกราตรีขอร้องคนดีช่วยพี่ที่อย่าใจดำ
เหงา เหงาใจจริงๆพี่จ๋า เพราะพึ่งพาเสียใจน้อมนำฟังพี่กล่าวเชื่อเราใจจำทุกๆคอยคำจะจดจะจำให้ดี อย่าให้ต้องทำและพี่ต้องทำให้ชัวร์ถ้าคิดถอนตัวจะหนีไปบวชชี
ครับ เฮ้ยเฮ้ย
พี่ต้องพิสูจน์ความรักที่มีหอมนอนสักทีหอมฟรีไม่เสียสตางค์
โอ้
ผมแม่พรนะคะ
โอ้ โอ้ ละนาย ขอบคุณครับ เฮ้ย บัดนี้รักคงไม่เหงา ได้สาวฉันชื่นใจจัง
รู้สึกและมีแรงพลังมีคนเคียงข้างคอยมันไม่เอาใจ
พี่จะเป็นรักที่นิรันดร์และพี่ไม่มีวันเปลี่ยนแปรผันไป
ได้เป็นแฟนแล้วแจ๋วแล้วถูกใจต่อจากนี้ไปเราจะได้มั่นคง
บัดนี้รักคงไม่เหงา ได้สาวฉันชื่นใจจัง
รู้สึกและมีแรงพลังมีคนเคียงข้างคอยพัดมีเอาใจ
พี่จะเป็นรักที่นิรันดร์และพี่ไม่มีวันเปลี่ยนไปพันไป
อ้าว เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ ได้เป็นแฟนแล้วแจ๋วว่าถูกใจต่อจากนี้ไปรักเราจะได้มั่นคง ผมฉันชอบเต้นพอดีเลยไหมคะ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง